ไก่ต้มซีอิ้วน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
Clear River
มาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ก็มีไก่แล้วก็หมูสามชั้นสะโพกไก่นะคะ แล้วก็กระเทียม พริกไทย รากผักชี น้ำตาล เกลือ ผงนัวหรือผงชูรส น้ำซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว ไปดูกันเลยนะคะ ไปค่ะ กระเทียม1หัวค่ะ โขลกนะคะ รากผักชี5ราก พริกไทยดำพริกไทยขาว1ช้อนแกงเลยค่ะ น้ำตาล1ช้อนแกง เกลือ1ช้อนกาแฟ แล้วก็ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ2ช้อนแกง
เขียว
น้ำซีอิ๊วดำ1ช้อนแกงเทียมดองค่ะ
น้ำกระ
ประมาณ2ช้อนแกงสะโพกไก่นะคะล้างสะอาดใส่ลงไปได้เลยค่ะ
ไก่
ค่อยๆหย่อนลงไปแล้วเดี๋ยวเปิดไฟเบาๆตุ๋นให้เปื่อยเทียม1หัว
กระ
พริกชี้ฟ้าแดง ประมาณ20เม็ดน้ำตาล1ช้อนแกง แล้วก็ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟนะคะ น้ำมะนาว2ลูก แล้วก็น้ำปลาทิพรสค่ะ2ช้อนแกงค่ะ 1ต้นใส่ลงไปทั้งต้นเลย
ชีแกง
ปั่นเลยค่ะ ปั่นหยาบๆนี่ค่ะแล้วก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้ว ค่ะสุกแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะซีอิ๊วกับหมูสามชั้นนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเลยค่ะ
ต้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยมาก ทำเองอร่อยเองเนาะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย